บกับผมโอ๊ตยโสธรแล้วก็ทีมงานสุดหล่อเนี่ยกินแลนกินแลนพามาเที่ยวนะครับ บริษัทกินแลนนะครับน้องอั๋น โอ้ยแต่งตัวเหมือนอะไรนะชุดไอ้คลุมสาหลีเลยเนี่ย นะครับ หนาวมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ อะไรนะ หุบเขาชิหลิงเหรอ เขาชิหลิงแล้วก็ที่ เฉินตูนะครับ พามาเที่ยวจะพามาชมหิมะไม่มีอะไรหรอกครับ ดูแต่ภาคเกษตรเราพาแต่ดูท้องไร่ท้องนาดูหญ้าดูข้าวดูอ้อยดูมัน วันนี้พามาดูหิมะมั่งเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ เราช่องเกษตรแต่เราก็มา ดูหิมะได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นหิมะตก เอ๊ะถุงมือพี่เอาไว้ไหนวะอันอ๋อยังอยู่กับอันนะใส่ถุงมืออ๋อไม่ได้ไม่ต้องใส่ละ ยังไม่ใส่ละพอแล้วนะครับ ถ้าใส่ถุงมือเดี๋ยวมันจะไม่เห็นบรรยากาศนะจะให้ดูว่าหิมะตกมันเป็นยังไงนี่นะครับนี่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  นี่หิมะของแท้นะครับ ตกอยู่นี่
ได้ออกกล้องเลย
นี่ต้องให้เห็นน้องอันน้องอัน นี่ไม่ใช่ยืมเสื้อเฉยๆไม่ได้ให้เห็นหน้า
อ๋อลืมเสื้อลืมเสื้อ นี่ไม่ใช่รังแคนะนี่หิมะ
<laughs> นี่เดินเชื่อว่ามีหิมะตกของจริง <laughs> หิมะตกกำลังโปรยๆผมก็เนี่ยครั้งที่สองในชีวิตแล้วครับเนี่ยที่เพิ่งเห็นหิมะตกนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็นสักทีเลยว่ามันตกเป็นยังไงเคยเห็นแต่มันกองๆอย่างนี้ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับเนี่ย หิมะโปรยปลายโปรยปลาย อย่างนี้นี่มันไม่ใช่ตกนะผมเอามาบี้ให้ดูเฉยๆนะว่ามันนุ่ม สภาพมันนุ่มอย่างนี้ นี่ครับ นี่หิมะมันก็เหมือนเอางี้หิมะน้ำแข็งเราที่เอาน้ำแข็งมากดนะครับ อ่อนๆอ่อนๆกันยังไงก็อย่างนั้นเลยอารมณ์เดียวกันนะครับเนี่ย เหมือนของหิมะเรานิ่ม สภาพก็จะขาวๆเหมือนน้ำแข็งหิมะเรานี่แหละ แต่ตอนนี้เรามาดูว่ามันตกนะครับนี่คือตกจริงๆ เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศดีกว่านะครับ ดีกว่าดูผมเดี๋ยวกลับกล้องให้ นะครับ นี่ภาพโดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ต้นไม้แข็งหมดนะครับ อะไรก็แข็งหมด ถ้าเราเดินตามทางไม่ได้ แข็งทุกอย่างนะครับ ยกเว้นคนถ่ายครับ คนถ่ายไม่แข็ง <laughs> เพราะมันไม่เย็นมากก็เลยไม่แข็งไม่ใช่อะไรหรอกนะครับนี่เห็นไหมครับ ต้นไม้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะตกลงมาเขาจะ เกาะกัน อยู่แบบอย่างนี้นี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ก็มีหิมะเกาะหมดนะครับ แต่ผมอัศจรรย์ตรงที่ว่าเขารอดชีวิตได้ยังไงเท่านั้นเอง ต้องเป็นพันธุ์ที่เขาปลูกงี้น่าจะเป็นซากุระไหม ดูจากต้นนะ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ญี่ปุ่นแต่มันก็อาจจะเป็นต้นซากุระได้นะเนี่ย หรือต้นอะไรไม่รู้เนี่ยดูเปลือกเขายังเขียวอยู่เลย ฉะนั้นก็คือ เรามาดูเนี่ยนะครับเนี่ยว่าความ อัศจรรย์นะครับของพืชธรรมชาติที่เขาสามารถที่จะปรับตัวให้อยู่กับธรรมชาติได้เห็นไหม เขาไม่เป็นไรนะครับเนี่ยกิ่งยังแดง ก็เป็นอะไรที่ทนหนาวได้จริงๆเห็นไหมครับ นะครับอย่างปกตินะครับเนี่ยต้นไม้ไม่ได้เป็นอะไรเลย นะครับ เขาอยู่บนนี้ได้ นี่นะครับบรรยากาศนะครับโดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ ภูเขาชิงหลิงนะครับ อุณหภูมิตอนนี้น่าจะเกือบๆ-10ลบไม่ถึง-10หรอก-1 -2ประมาณนี้มั้ง เพราะว่าอยู่ข้างล่างหนาวกว่า นี่เฮบิบอยลาดแล้วก็กินได้เลยครับเนี่ย มันขาวเนียนมากนะขออนุญาตนะครับ เนี่ย บางท่านบอกว่าหิมะมันเป็นยังไงบางท่านอาจจะไม่เคยเจอสำหรับท่านที่เคยเจอแล้วก็อย่าว่ากันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันขาวเป็นเหมือนปุยนุ่นอย่างนี้เลยเนี่ย นะครับ ท่านที่เคยเจอเห็นไหมครับมันก็นุ่มๆครับ แต่ถ้ามันเกาะตัวกันนานมันก็จะแข็ง เห็นไหมครับเนี่ยมันนุ่มผมให้ดูอย่างเงี้ยเนี่ยเอางี้เนี่ยผมมือลูบมาให้ดูนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันก็เหมือนนุ่นเหมือนอะไรเงี้ยครับเนี่ย นุ่มเหมือนปุยนุ่น แต่เฉพาะตอนที่มันตกลงมาใหม่ๆนะ เนี่ยถ้ามันตกนานแล้วมันก็ ครับในอย่างนี้ โอ้ไม่ต้องถามเลยความเย็น เย็นจับจิตจับใจพอสมควร นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดู สุมภูมิต้นไม้ นะครับเขาก็อยู่กันได้ นี่นะครับ สวัสดีครับนะครับพี่ๆทั้งสองท่านนะครับที่เข้ามาชม ไลฟ์สดช่องลูกชาวนา Channel วันนี้ขออนุญาตพามาศึกษาธรรมชาติหรือว่าศึกษาภาคเกษตรบนเขาสูงนะครับ <laughs> ภาคเกษตรบนเขาสูงทำไมบอกงั้นเพราะว่าดูต้นไม้เงี้ยครับอยู่ได้ไม่ใช่ต้นไม้ปลอมนะครับ แปลกไหมครับหากเขาโดนน้ำแข็งโอบขนาดนี้ยังอยู่ได้ นี่คือเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสรรสร้างกันขึ้นมาเองนะครับเนี่ย เห็นไหมครับถ้าเป็นต้นไม้บ้านเราเหรอโอ้โหเรียบร้อย ตายไปแล้วนะครับไม่เหลือแล้วแต่ของเขาคงเหลืออยู่พันเดียวเลยมั้งเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับ ไม่เป็นไรยังสดใสเขาแปลว่าเขาเป็นต้นไม้ที่รับความเย็นได้ มีเด็กน้อยงอนแม่อยู่นะครับเนี่ย งอนแม่งอนแม่ ทีมงานพรรคพวกเราหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่เก่านะครับ ไปที่จุดนัดพบเหลือเวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมง นะครับ คนก็จะมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ เป็นธรรมดาธรรมชาติไป เห็นไหมครับต้นไม้ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ มีหิมะปกคลุมหมดนะครับ แต่บรรยากาศครับ ถ่ายรูปกัน
反正等于是造了个简易的形式的。
นะครับ ที่ถ่ายรูป เสร็จไหม นะครับเห็นไหมครับต้นไม้ หนุ่มสาวก็เดินกันมีความสุขเลยจูจีจูจี นะครับ ส่วนเราคนโสดก็เดินไปไม่มีใครจูจีจูจีด้วย โอ้ดูบรรยากาศครับเนี่ย ดูเย็นเย็นขนาดนี้นะครับมองไปแทบจะไม่เห็นทางข้างหน้านี่มองแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับเนี่ยมองเห็น นะครับใครก็สรรสร้าง ถ่ายรูปกัน นี่คือบรรยากาศนะครับบนเขาชิงหลิงนะครับ เขาชิงหลิงเขาชิงหลิง ก็ถือว่ามาเที่ยวชมด้วยกันนะครับบรรยากาศดีๆผมโอ๊ตยโสธรมีโอกาสพาท่านมาเที่ยวนะครับ ก็ บางทีถ่ายเฉพาะภาพเกษตรเราก็ถ่ายเยอะเยอะอยู่ ว่างก็ถ่ายว่าถ่ายดีมั่งไม่ดีบ้างอย่าว่ากันเด้อเพราะว่าบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้พอดีมีงาน ต้องทำค่อนข้างจะเยอะหน่อยนึง แต่ก็พยายามจะถ่ายทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละครับ สวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
看胆子。
โอ้โหนี่ดูสาวทิเบตบ้าง นะครับ ดูสาวทิเบต คงสวยเนาะ นี่เห็นไหม สวยครับสวย ร้านนี้ไม่แน่ใจว่าขายอะไรน่าจะขายชุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจถ้าอย่างนี้ นี่น่าจะเป็นร้านที่ขายชุดให้คนเช่า อ่านก็ไม่ออกซะด้วย โอ้ตอนนี้ พูดง่ายเริ่มมืดครึ้มนะครับหิมะลงหนัก ลงหนักมาก แต่ไม่ใช่ตกนะครับแต่มันเย็นเยือกๆเห็นไหมครับ นะครับ เย็นมันเย็นเย็นเย็น เย็นเยือก นะครับ เดี๋ยวมันยาวไป เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยถ่ายกันใหม่ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ดูนะครับ วันนี้ถือว่ามาเที่ยวด้วยกันนะครับ แล้วก็เดินไปไหนกันต่อเนี่ย เราก็หาทางเดินไปไม่ถูกแล้วเนี่ย อ๋อ เรากลับมาที่ป้ายที่เดิมแล้ว ตรงที่รถมาจอดรอ เดี๋ยวพาไปดูที่ป้ายสักหน่อยหนึ่งก่อน นะครับ นี่ถือว่าเรามาถึง เขาชิงหลิง จริงๆเลยชิหลิง ชิหลิง นะครับ เขาชิหลิง ที่ความสูง 2,155 เมตรนะครับ ไม่ใช่ฟุตนะครับ 2,105 เมตร เขาชิงหลิง Snow Mountain นะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ขออนุญาตจบไลฟ์สดทางช่อง YouTube ลูกชาวนา Channel แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี่ทะเลสาบนะ พูดไปเดี๋ยวปิดลงไป นี่ข้างล่างนี่เป็นทะเลสาบนะครับเนี่ย ตอนนี้เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ